ที่มาที่ไปยิงคำว่าสาคูนี่มาจากสาคูตอนหรือว่าสาคูบานส่วนใต้ของเราเนี่ยครับมันสำปะหลังกันเป็นสาคูที่ก๊อปปี้สาคูตอนบ้านเรา โดยมากแล้วเขาบอกเราโดนหลอกกันทั้งนั้นเลยเราโดนหลอกผมว่าไม่ได้โดนหลอกครับนั่นคือสาคูเหมือนกันแต่ว่าเขาผลิตจากวัตถุดิบคือมันสำปะหลังไม่ใช่จากสาคูตอน มันคนว่าพลูหรือว่าคนที่เขาเคยกินน้ำสาคูเนี่ยครับเขาพอจะรู้จักแต่ว่าคนที่มันไกลๆก็ไม่เคยได้กินแป้งสาคู ตัวต้นที่เรา คัดเลือกมาต้องได้ต้นที่ว่าแก่จัดต้นที่กำลังเป็นดอกต้นที่อายุ8 ปีขึ้นไปแล้วให้ความเหนียวคุณค่าทางอาหารก็เกือบ 100% แล้วครับ ในขั้นตอนการทำเม็ดก็เหมือนเราก็ใช้การสอนถึง6 ครั้ง7 ครั้ง8 ครั้งก็ต้องไปตามนั้นเลยครับต้องไอ้เขาได้เม็ดที่มีความหนาแน่นที่พอเหมาะ ความแห้งของสาคูต้องแห้งจริงๆนะครับต้องตรวจสอบเลยการบีบแตกละเอียดแล้วก็ใช้ลมเป่านี่คือปลิวหมดเลยปลิวหมดเร็วเลยเก็บได้เป็นปีครับ แต่ถ้าว่าเป็นสาคูตอนสาคูบานก็จะมีสีเดียวครับสีเดียวคือสีออกเสียออกน้ำตาลกึ่งชมพูนิดๆครับมันเป็นสีธรรมชาติของสาคู เขาจะมีกลิ่นหอมเข้าเตะจมูกผมเลยคือหอมกลิ่นสาคูเขาละลายในปากนะครับสาคูตอน ถ้าอยากลองความอร่อยของสาคูแท้ๆจริงๆผมว่าลองดูครับสาคูตอนความอร่อยและคุณค่าแตกต่างกันเลยเขาให้พลังงานเยอะให้น้ำตาลน้อยคือเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลในร่างกายน้อยมากลดน้ำตาลในเลือดด้วยข้าวที่เรากินอยู่ในปัจจุบันนี้ครับยังให้น้ำตาลเยอะกว่าสาคูนะครับ อยากให้เขาเห็นว่าคุณค่าและประโยชน์มองไปถึงการอนุรักษ์ขยายหรือว่าปลูกในที่พื้นที่สาธารณะปลูกสาคูปลูกครั้งเดียวเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องไปฉีดยาแค่คุณใช้ประโยชน์คุ้มค่ามากแล้ว <laughs> ประโยชน์อย่างอื่นเราก็ได้คนจะได้เป็นกันแล้วผมเดี๋ยวผม ให้เป็นพืชมหัศจรรย์ไปเลยครับ